โอเคโอเคโอเค
มีคนมารับรถแล้ว
เหมือนถามกับตัวเองว่า เครียดทั้งทีอ่ะอยากได้จบตัวพันอ่ะเออถูกไหม สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Be My Route นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วเนาะใครได้ดูมั่ง คลิปล่าสุดที่อัปเดตช่องนะครับก็จะมีอัปเดตเรื่องช่องนะครับแล้วก็อัปเดตเรื่องรถนะก็อย่างที่บอกไปคลิปก่อนเนาะก็ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภานะครับนัดรับรถกันที่ศูนย์เนาะณตอนนี้ลองเดากันได้ยังลองเดาได้นะผมยังไม่เฉลยนะพิมพ์ในคอมเมนต์ดูครับว่าณตอนนี้ที่คุณดูเนี่ยคุณเดาออกไหมว่าผมจะไปออกรุ่นอะไรนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการรับรถเมื่อวานกันครับไป วันนี้คือ
วัน วันที่ยี่สิบแปด
พฤษภานะครับเป็นวันที่ เราบอกท่านผู้ชมไว้ในคลิปก่อนนะครับก็ว่าวันนี้เราจะไปไหน
ไปเอารถคันใหม่
ไปรับรถคันใหม่นั่นเองนะฮะ มีท่านไหนเดาถูกบ้างครับ มีนะมีนะผมเห็นมีเดาถูกแบบวิเคราะห์อย่างจริงจังเลยแบบโอ้โหข้อมูลแน่นจัด ก็ที่ว่าให้เดานะผมบอกเลยว่าเพื่อนผมนะยัง ยังเดากันไม่ถูกเลยนะนะไม่ว่าจะเป็นแดงไม่ว่าจะเป็นพี่อาร์มนะ <laughs> พี่อาร์มนะครับยังเชื่อว่าผมออก แปดร้อย ดี อี นะครับเป็นเดือนนะผมก็ตามน้ำกับแกไปแกก็แซวผมตลอดนะโอ้ยแปดร้อย ดี อี โอ้ยจะตามใครทันผมเพิ่งเฉลยเมื่อวานนะครับผมว่า ถ้าจะมารับรถมาที่ศูนย์นี้นี่นี่นี่นะเขาก็บอกว่าอ้าว ทำไมไม่ใช่ศูนย์ suzuki ล่ะอ่านี่นี่นี่อีกหนึ่งคำใบ้นะไม่ใช่ suzuki ละหนึ่งนะตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบนาทีนะครับก็ใช้เวลาเดินทางจากที่บ้านผมนะลาดพร้าวนะไปยังศูนย์รถที่จะไปรับนะประมาณสี่สิบนาทีนะครับก็จะไปถึงประมาณสิบโมง พอไปก่อนพอไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขอย้ำอีกครั้งเดากันถูกไหมว่าผมจะมา รับรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับเพราะว่าหลังจากเนี้ยที่ท่านผู้ชมจะดูต่อเนี้ยคือรู้เลยนะว่าเป็นของแบรนด์ไหนลองเดากันดูมีเวลาให้ประมาณห้าวิอ่ะนึกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปไปดูกันต่อ เอ๊ะเอ๊ะที่นี่มันที่ไหนครับทุกคน นี่มันคือที่ไหนครับ ใครดูทันบ้าง เอ๊ะ ไปทุกคนไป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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ชึบ ถึงแล้วพร้อมไหม ไป
นี่นี่นี่เดี๋ยว มีใครมาก่อนเราอีกเหรอ
เฮ้ย รถใครวะ เขามาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ เออดิรถก็ไม่ยอมล้าง เออ ถึงแล้วมาถึงแล้ว อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ เพื่อนผมไปไหนแล้วเธอทิพย์ นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวถ้าหน่อยอะไรเนี่ยฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนปั่นไปเป็นเดือนไป
อืม วีกระป๋อม
เป็นไงฮะที่ผ่านมานี่คุณคิดว่าผมเอารุ่นอะไรฮะ
แปดร้อยดี อีครับ
เออร้อยดีครับหลอกเขายอมให้เขาทับถมอยู่เป็นเดือนสองเดือนเนี่ยเออเขาแซวผมแปดร้อยจะไปตามใครทันอย่างเงี้ยล่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา นำใบจองนะนำใบจองไปให้เซลล์ก่อน ก็คือต้องเซ็นเอกสาร
ค่ะเซ็นเอกสารตรงนี้
อ่ะเอกสารสำคัญนะครับ อันนี้มันต้องเช็ครถก่อนปะ
ไม่ต้องค่ะ อันนี้เป็นใบรับเงินอย่างเดียวค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยว โอเค เอ๊ะไปทะเบียนได้แล้ว
แล้วก็อันนี้สำเนาเล่มรถกับป้ายภาษี
ครับ ได้สำเนาเล่มรถไฟภาษีสองหกจุดจุดจุด
ส่วนอันนี้เป็นฟิล์มติดหน้าจอ
เอ้ามีให้ด้วยเหรอ
มีให้ค่ะ แต่ของ Honda มันจะหนานิดนึง
แต่
เวลาลูกค้าทัชสกรีนอ่ะมันจะไม่ค่อยติด
ฉุกเฉินนี่คือช่วยฉุกเฉินนี่คือทั่วประเทศไหม
ทั่วประเทศค่ะ ฟรี สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรแรก ครั้งต่อไปก็คือต้องดูระยะทางด้วย
คิดตามระยะทางใช่ไหมครับครับประกันชั้นหนึ่งเหมือน ตามตามที่เราเข้าใจก็คือมันรันไปแล้วเนาะผมไม่ได้ติดโอเค
ใช่ ค่ะ
คอร์สเรียนนี่สมัครที่ไหนครับหมายถึง
มาเรียนที่นี่ได้เลยค่ะ สนามตรงนี้
อ่า
อ่าเรียนฟรีตลอดชีพไม่ได้จำกัดครั้ง
แต่ก็ต้องดูว่าเขามีรอบเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไง
อ่าเดี๋ยวทิปส่งลิงก์ไลน์ให้ส่วนมากจะมีเป็นเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ถูกแล้วคุณออกคุณออกตัวไหนครับ
อ้าวโอ้ย
คุณออกตัวไหน
<laughs> ต้องจอดขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวบอกไม่มา
เดี๋ยวเขาบอกว่าภาพไม่ชัด
เฮ้ยชัดเวอร์แล้ว
คุณออกตัวไหนครับสรุป
นะครับ
คุณออก
นั่นมันรูหู
นี่ฮะอยู่ในอยู่ในสาระ
คุณออก
นี่นี่ไงนี่จอดอยู่นี่ไง
เรียบร้อย
คุณจะออกตัวไหนครับ
นั่นมันรูหูจอ
เออ
ดีแล้วที่ลงที่ทะเบียน
เออจอดอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหยิบพับ
อ๋อโอเคครับได้แล้วบอกว่าไม่มา โอ้กูจะรั่ว
ทำไมอ่ะ เอาลาดิครับรออะไรอ่ะ
เออ
เรื่องงานไว้ก่อนเรื่องเรียนต้องมาก่อนเลย
เรื่องราวไว้ก่อนเรื่องเล่นมาก่อน
เรื่องงานไว้หลัง
นะแล้วคุณบอกผมว่าคุณจะไม่มา
กูกูกลับไปทำงาน
เพื่อนมารับรถทั้งทีไม่มาได้ไง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาหลอกนักเรียนกุลา
<laughs> นี่ฮะเราหลอกมาได้ทุกคนนะฮะ
นี่หน้าเป็นสีเทาเมื่อกี้สีดำด้าน
แม้กระทั่งแดงเราก็ปิดความลับมาได้จนถึงวันนี้
นี่หน้าเป็นสีเทา
นี่คนนี้นี่ปั่นผมสองเดือนผมยอมให้เขาปั่นทั้งสองเดือนน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มารับวีกระป๋อมครับ
คุณมาเอาคันไหนครับ มาเอาคันไหนครับ
คันนี้ก็ดีครับไก่ตลาด
ไปเราไปรับรถกันได้เวลาพอดีเลย
ไป เฮ้ยได้เวลาพอดีเลย
เฮ้ย อันนั้นแหละทางม้วนนั่นเลย
นี่เป็นคู่มือเล่มหนังทำดีกว่า yamaha อีกเหรอวะโอ้โหดูดิ
คู่มือเล่มต่างๆใช่
มีเป็นฟงเป็นแฟ้มให้เลยอ่ะ yamaha นี่มาอันเดียวซองกันน้ำใสๆ
<laughs> ส่วนตัวปะเนี่ยเมนชั่น
กันน้ำได้บ้างไม่ได้บ้าง
<laughs>
อันนี้เป็นหนังอย่างดีดูโอ้โห
จะเก็บไปทำไมไปไปก็ไม่ได้ใช้
เอาละทำ ทำไมได้ป้ายทะเบียนเลยอ่ะ
นะผมจองเร็วครับป้ายทะเบียนก็เลยมาไว
เฮ้ยเลขสวยสองสี่ห้าสี่
มันจ่ายเงินออกรถตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อ๋อ
<laughs> สองเดือนที่แล้วแล้วครับ
เออ
อันนี้คือจ่ายเงินออกรถ
มันก็เลย
อย่าง
ไว้แล้ว
เขา
นั้นแล้ว
สองเดือนแล้ว
ก็เลยจดเสร็จแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
แต่เพิ่งมารับรถ
นะ
ใช่ครับ
ก็คือผ่อนรถไปแล้วสองเดือน
ไม่ยังไม่ได้ผ่อนยังไม่ได้ผ่อน
อ๋อเฮ้ยนี่ไง
เอ้ยนี่ไงมาถึงแล้ว
เฮ้ย
เอ
ออก forza จริงด้วยไฟท้ายเหมือนกันเลย
๊ เออ ไปท้ายเลยกัน สวัสดีคร
เอาทุกัคนรอดูพร้อมกันครับ
บอันนี้ นี่เซลล์ทิปนะครับเซลล์ประจำ ที่ออกรถที่ผมออกรถด้วยนี่
หนึ่งสองสาม นี่เป็นไง เป็นคันที่กูเป็นคันที่กูไม่คิดว่ามันจะเอาแล้วมันก็เอา
นี่รุ่นอะไรรุ่นอะไร
วันนี้เราอยู่กับ Honda พันเอ็นที
เกียร์ไปไหน
พันหนึ่งร้อยนะฮะ
เออหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อย
อันนี้เป็นสี อันนี้อะไรมันสีเทาใช่ไหม
สีเทาครับสีเทา
อ้าวทำไมถึงเอาเกียร์ออโต้อ่ะ
ฮะ
โอ้โหเสียตังค์สีหมดเลยขี่มอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้
ไม่มัน
เอ้ยมันสบายคนเถอะ
ดีอยู่แล้วนี่
โอ้แต่เบาะมันดูน่าจะนั่งสบายดีนะ
เออ
เบาะใหญ่ดูนะ
แอบแค้นเหรอ
เดี๋ยวนะ
พันสองห้าสิบไม่ออโต้แอบแค้นเหรอ
คุณรองเท้าพังหมดแล้วเนี่ยดูดิเมีย
ฮะ โอ้โห
รู้ รู้อนาคตบริษัทเลยอ่ะดูสภาพรองเท้าเนี่ย
เมีย
ลูกน้องจะมีตังค์ผ่อนรถไหมเนี่ย
มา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 เซลล์เขาอยากอธิบายแล้ว
อ่ะไปรับรถรับรถก่อน
เดี๋ยวบอกก่อนนะคะกุญแจมีทั้งหมดสองดอกอันนี้ดอกจริง
ครับ
อันนี้ดอกสำรองเป็นกุญแจทิปนะคะ
อุ้ยจอสีสวยอ่ะดูด
กินใหม่
อ่า
ิ
ค่ะ อันนี้ก็จะเลื่อนได้นะคะ
เออ ครับ
นี่ เอ ดี วี สามารถสูงก็จอสีเลยนะนะ
เออ
forza สามารถสูงก็จอสีละ
เออ
พันสามก็จอสี่แล้ว
เฮ้ยแต่อันนี้ออโต้นะ
อ่ะ อันนี้จะเป็นพวก riding mode ถ้ากดเข้าไปนะคะ พวกนี้เป็น phone ลูกค้าต้องเชื่อมต่อมือถือแล้วมันจะ connect ให้
แต่ว่ามันมันจะต้องใช้สายถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ สายแท้เท่านั้นนะคะ
จอโคตรใหญ่เลย
อ่า ลูกค้าใช้ iPhone หรือว่า
iPhone ครับ
อ่า ถ้า iPhone ก็ใช้สายแท้เชื่อมต่อได้เลย มันก็จะขึ้นให้ลูกค้า connect ได้เลย เวลากดกลับถ้าไม่กดที่หน้าจอกดตัวนี้ก็ได้นะคะ
อืม ครับ
ถ้า service เนี่ยลูกค้าก็เข้าเช็คระยะครั้งแรกคือ
ครับ
หนึ่งพัน โลแรก ครั้งต่อไปก็ทุกทุกหกพัน
ครับ
โลเนาะ
ของเรามีโปรโมชั่นฟรีหนึ่งพันโลแรกใช่ไหมครับ
อ่า เดี๋ยวจะไปดูให้
ใช่ใช่
จำไม่ได้จริงหรือเปล่า
มีมี
อ่าโอเค เดี๋ยวจะไปดูให้ ถ้ามีเดี๋ยวต้องเซ็นในในนั้นด้วยโอ้ทิปน่าจะบอกลูกค้าว่ามี
มีครับมีมี
ลูกค้าก็จะเห็นโหมดนะคะมันจะขึ้นตรงนี้
ครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นพวกหนึ่งสองสามลูกค้าก็ touch screen ได้เลย
ที่อธิบายมาทั้งหมดเมื่อกี้ ไม่เข้าหัวเลยเพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวไปดูจากในคลิปเอา
โอเค
อธิบายแล้วเรียบร้อยครับมา
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา
นี่คือการ
มา
สตาร์ทแล้วนะ
สตาร์ทครั้งแรกครับผม
สตาร์ทครั้งแรก อ่ะพร้อม หนึ่งสอง
เก้า
อ้าว
โอ้
เก้าโอ้
ค่ะนิด
โอ
ตายแล้ว
นึง
้
รถมันยังใหม่อยู่
โอ้เหม็นว่ะ เหม็นรถใหม่ว่ะ
ของดีของดี
เอ้ย
happy happy ตามเขาทันแล้วอย่างเงี้ย
ตามมาทันแล้ว
ไม่
ห้าพันรอบห้าพันรอบห้าพัน
เอาเลิกเอาชัยนะลูก Rocket Rocket
อ่ะลองขี่หน่อยลองขี่ลองวนหน่อยลองวนหน่อย
ลองเลย
ลองวนหน่อยลองเลย
หน้าคนมีความสูงเป็นงี้นี่เอง
เอ
เออ
อ
เว้ย
กฎหมายเขาบังคับใช้วันที่หนึ่งมิถุนาเรื่องหมวกอ่ะ ตอนนี้ยังยี่สิบแปดอยู่
<laughs>
อ่าเกียร์ ดี อันนี้เป็นออโต้
เขาบอกว่าลองได้เลยนะถ้าลื่นแล้วซื้อคันใหม่ด้วยนะ
คันเก่าไว้ไหนอ่ะ
อ้าว
แชร์ด้วยแชร์ด้วย
ตีตีร้อนไง <laughs> ล้มแล้วก็ตีร้อนเลย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกครับมันดีแต่ว่ายังยังไม่ชินกับเกียร์ ดี ซี ที ต้องทำความเข้าใจมันก่อน
อ่า
เพราะว่าการเข้าโค้งอะไรเนี่ยเกียร์มันอยู่เกียร์สูงแล้วก็ มันเขาเรียกว่าพอมันเร่งไปอ่ะมันเหมือนมันจะเบาๆ อ่าเพราะว่าเกียร์มันสูงมันเร่งมันจะยังไม่ติดมือต้องไปทำความเข้าใจรถก่อน
อ่า
โดนล้อว่า vstrom แปดร้อยดีตั้งนาน
เอาขาแนบท่ออ่ะ
ก่อนจะไปดูกันต่อนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ปุ่มไลค์อยู่ข้างล่างอย่าลืมกดกันนะ รับรถเรียบร้อย แดดร้อนๆ
อ่ะมา เรียบร้อยละรับรถเสร็จแล้วเรียบร้อย ทำไมถึงจบที่ Honda
ฟอร์ซ่า
Forza เจ็ดห้าศูนย์
อันนี้เขาจองแล้วไปถามรถไปถามรถเขาอ่ะทำไมถึงมาจบที่ Honda เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดี ซี ที
อย่างแรกเราตัดเอาราคามาเป็นตั้งด้วย แล้วก็
อ่า
ถามกับตัวเองก็คุยกับเพื่อนๆน้องๆก็แล้วว่าสุดท้ายแล้วกูขี่แต่ทางดำนะเว้ย
อืม อ่าอ่า
ไปกับแดงไปกับแบงค์ไปกับพี่อาร์มไปกับเจนสุดท้ายกูมีแต่ทางดำทั้งนั้น
อ่า อืม เพราะสุดท้ายแล้วจากออกทริปจริงแล้วเราไม่ค่อยได้ลุยเท่าไหร่หรอก
เออ ใช่
หัวมันก็เลยเบนไปไอ้ทางดำก็ได้อ่า
ถูกถูกก็เลยแบบ จากที่ผ่านมาช่วงปีสองปีที่ผ่านมาทางดำกูแทบไม่ได้ไปเลยเพื่อน
อืม เออทางฝุ่นทางฝุ่น
ใช่ทางฝุ่นเออทางทางทางฝุ่น
ทางฝุ่นทางฝุ่น
ทางฝุ่นอ่ะ
ขอโทษทางฝุ่นอะแทบไม่ได้ไปเลย
เอออ่ะคันนี้จบที่เท่าไหร่ราคาเต็มเท่าไหร่ปกติ
คันนี้ราคาเต็มห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ใช่
ได้เครื่องพันหนึ่งร้อย
ถูกต้อง
เป็น ดี ซี ที ดีซี
ใช่
ที ก็คือสามารถเป็นทั้งเกียร์ธรรมดาได้ด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็เกียร์ออโต้ได้ด้วยแต่ว่าเข้าเกียร์โดยใช้มือ
ใช่
Paddle shift
paddle shift กดเอาเหมือนเหมือน
Paddle Shift ถูก
เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์
ถูกถูกถูก
แต่ว่าพอเครื่องใหญ่ขึ้นระบบเกียร์มันก็น่าจะน่าจะดีขึ้นกว่าปะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ได้ลองได้ลองอ่าของแดงอ่ะที่เอาเอ็กซ์
เอ็กซ์ เอ ดีวี เจ็ดห้าศูนย์
เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ อ่ะเรื่องเรื่องเกียร์ ดี ซี ที อ่ะก็
อ่า
ก็ยอมรับได้ โอเคมันอาจจะไม่เท่าอีกแบรนด์หนึ่งที่เราได้ไปลองมา
อ่า
แต่เรารู้สึกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แย่
อืมอืม
ได้ แล้วก็ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าตัวพันอ่ะจะจะ smooth กว่าดี
อืม
ซี ที จะทำงานได้ดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลย
อืม อืม
ก็เลยเอ็นเอียงมา
ก็เลยมาลองมาลองขี่ตัวนี้ยัง
ถูกถูกเอ่อ
หรือว่าจองในงานเลย
ทุกศูนย์ไม่มีครับ ไม่มีให้ลองไม่มีเอ็น
อืม
ที พันร้อยให้ลองเลย
เท่ากับว่าที่จองคันนี้ไปในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา
ยังไม่ได้ขี่
ครับไม่เคยขี่เลยใช่
ไม่ได้ลองขี่เลย แค่โจทย์ในเรื่องของราคา
ถูก
โจทย์เรื่องของการใช้งานรถที่เปลี่ยนไป
ใช่ และได้ลองคล่อมแค่นั้นเลย
อืมแล้วก็โปรโมชั่น
ถูก
ก็เลยมาจบที่ตัวนี้ได้มาซื้อจริงแล้วขี่จริงแล้วรู้สึกไงบ้าง
เอ่อน้ำหนักเบาเข็นง่ายง่ายกว่าที่คิดมากแต่ถ้าเทียบกับเราฟังว่าคาร์ดพันเรามันจะหนักใช่ไหม
อืม อ่า
พอมาเป็นสไตล์ทางดำแบบเนี้ยเออเบาเข็นง่ายแล้วก็เมื่อกี้ขี่ก็พลิกรถเอ่อง่ายดีแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ชินกับรถเฉยๆยัง
อืม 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 อ่าปกติเรื่องปกติ
ยังเทโค้งยังอะไรยังไม่กล้าเท่าไหร่ใช่
ก็ให้เวลาปรับตัวเข้ากับรถหน่อย
กำลังรถก็เหลือๆอยู่แล้วใช่ใช่
อืม อ่าโอเควันนี้ก็อ่าขอให้มีความสุขกับรถคันใหม่แล้วก็ขับขี่ปลอดภัย
โอเคครับ
ช่วยทำมาหากินช่วยออกไปท่องเที่ยวใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางมีความสุขทุกการเดินทางสนุกไปกับเพื่อนๆแล้วก็ชีวิตทั้งครอบครัวด้วยนะครับสาธุสวัสดีครับ
นี่พาเจ้าอาวาสมาหรือไงวะเนี่ยเฮีย
สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับไว้ไปเที่ยวด้วยกัน
<laughs> เจ้าอาวาสเหรอ
เดือนหน้าใช่ไหมเดือนเนี่ย
โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ ได้ครับไป เย้กลับบ้านกัน เราจะได้ขี่น้อง Rocket กันแล้ว ต้องรอจอมันบูตแป๊บหนึ่งเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะรอให้มันขึ้นสัญลักษณ์ทั้งหมดก่อนนะคะลูกค้า
อ่า
อันนี้ปิดกุญแจแล้วใช่ไหมอ่ะใช่มันจะขึ้นโอเค
จีแล้ว
ลูกค้าก็กดโอเคได้เลย
อ่าโอเคอันนี้สตาร์ทได้แล้ว
ค่ะกดค้างไว้นิดนึงอ่ะ
โอเค เอ้ยไปเกดี้ เอ้ขอบคุณครับ ออกจากศูนย์มาแล้วนะครับลืมลืมอย่างหนึ่งลืมคืออะไรรู้ป่ะ นี่สติ๊กสติ๊กเกอร์ของเรานะฮะเราต้องเจิมกับน้อง Rocket ซะหน่อยละ นี่ เห็นหน้ามันยังว่างๆอ่ะถือให้หน่อย อ่ะ กลางไหม กลางแหละ เออ เรียบร้อยนะครับรับเข้า ครอบครัวอย่างเป็นทางการนะครับน้อง Rocket ของเรา เรียบร้อยแล้วนะครับครอบครัว Be My Route ของเราเย้ เป็นไงกันบ้างครับกับบรรยากาศรับรถเมื่อวานนะตอนแรกก็แดงบอกว่า ไม่ได้มาเออสุดท้ายก็เพื่อนก็มาเซอร์ไพรส์จนได้นะครับสรุปมีคนทายถูกไหมว่าผมมาออกเจ้ารุ่นอะไรนะครับจริงๆมีเห็นแล้วมีคนทายถูกตั้งแต่คลิปที่แล้วเลยนะครับคลิปนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเดาออกแหละเนาะก็ค่อยๆตัดตัวเลือกไปเรื่อยๆร่วมสนุกเฮฮากันด้วยกันนะครับก็สำหรับคนที่ทายถูกบอกเลยว่าเก่งมากนะครับบางคนเนี่ยรู้ยันแม้กระทั่งเขาเรียกว่าอะไรนะ dealer เออเห็นโลโก้ dealer แล้ววิเคราะห์มาตึ๊ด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 ผมอ่านแล้วโอ้สุดจริงมาในส่วนของเจ้า Honda เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดี ซี ที นะครับโฉมนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็คือว่าหน้าตาเนี้ยสีเนี้ยเขาขายมาตั้งแต่ปี ยี่สิบสาม แล้วนะครับแล้วก็หลังจากเนี้ยนะครับโฉมปี ยี่สิบห้า นะครับที่เราเห็นเขาเปิดตัวไปงาน อีกมาโชว์นะครับคิดว่าราคาน่าจะขึ้นนะครับแล้วก็ยังไม่เข้าเร็วๆนี้ผมพยายามถามเซลล์ละ เดี๋ยวเล่าคร่าวๆนะครับว่าทำไมผมมาจบได้ที่ เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เพื่อนก็ยังไม่คิดนะ ตอนแรกผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับ ตอนแรกไม่ได้กะว่าจะกลับมาสายทางดำซะทีเดียว ใจมันก็อยากได้ V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ ดี อี หรือไม่ก็ Super Tenere อะไรอย่างเงี้ย แต่ Super Tenere อ่ะรถมือสองที่ดีๆอ่ะหายาก มันยังโอกาสมันยังไม่เข้ามา แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากรอ เราหง่อยแล้วไง สองเดือนที่ผ่านมาไม่มีรถขี่นะครับ ก็เลยตัดใจจาก Super Tenere ไปนะครับ เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย เราก็แค่เคยไปสืบราคามา เพราะเห็นราคามันเด้ง feed ขึ้นมาเนาะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิด แล้วก็ตารางผ่อนดาวน์นู่นนั่นนี่ก็ค่อนข้างโอเค แล้วโปรโมชั่น ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยต่ำมากนะ ถ้าเทียบกับบิ๊กไบค์หลายๆรุ่นของค่ายเขาอะนะครับ แต่สุดท้ายอะพอผมไปนั่งคุยกับเจน ปรึกษากับเจน แล้วปรึกษากับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนได้บทสรุปว่าตัวเองอะ แทบไม่ได้ไปทาง ทางฝุ่นเลยด้วยซ้ำนะครับ ไปทางฝุ่นน้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นแก๊งเจน ไม่ว่าจะเป็นแก๊งแดง แบงค์อะไรอย่างเงี้ยครับ พี่อาร์ม เราวิ่งทางดำเป็นส่วนใหญ่เลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทางดำเท่าที่ใช้ชีวิตมากับทั้งสองทั้งสองแก๊งทั้งว่าเจนแดงเลยเนี่ย จริงๆ เพราะฉะนั้น เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับราคาขนาดนี้ gift voucher เท่านี้ ดอกเบี้ยเท่านี้บวกลบแล้วเนี่ยผ่อนเหลือประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน นิดๆ ถือว่าแบบราคาโคตรดีกับรถคลาสพันนะทุกคน ข้อเสียอย่างหนึ่ง ที่ตอนนี้สามารถบอกท่านผู้ชมได้เลยว่า เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เป็นรถที่ไม่มี demo ผมพยายามถามหลายศูนย์ในกรุงเทพและหารถ demo ให้ผมลองไม่ได้ feeling การนั่งท่านั่งคนซ้อนอะไรเงี้ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องไปลองเอง อันนี้จริงๆผมพาน้องเมย์ไปนะครับที่งานมอเตอร์โชว์เนาะให้เขาไปลองคร่อมลองนั่งแล้วเราเอ่ก็มีโอกาสได้เข้าไปนั่งไปคร่อมด้วยแล้วจะได้รู้สึกว่า feel อ่ะมันโอเคไหมค่อนข้างโอเค ก็เลยตัดสินใจว่า จะเอาตัวนี้นี่แหละนะฮะ เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่แหละ แล้วก็อ๋ออีกหนึ่งอย่างโคตรสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยซื้อบิ๊กไบค์อ่ะทำไมต้องเอาออโต้อ่ะอะไรเงี้ยเออรถคลาสพันนะครับราคาดีขนาดเนี้ย เราอ่ะผมอ่ะไม่ได้มีโอกาสไปเอามันบ่อยๆ แล้วอย่างรถคลัตช์อ่ะเราก็เคยกำมาแล้ว แต่รถแบบเกียร์ ดี ซี ที เนี่ยเราไม่เคยมีโอกาสได้ลอง ก็เหมือนได้เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ สุดท้ายนะครับก็ได้มาจบที่ เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หรือน้อง Rocket ของเรานั่นเองนะครับ หลังจากรับรถแล้วนะครับเราได้อะไรบ้างเนาะหลักๆที่จะได้นะครับตอนรับรถหนึ่งกุญแจนะครับนี่กุญแจนะครับ ได้กุญแจมาสองดอกนะอีกดอกหนึ่งผมเก็บแล้วผมไม่ได้เอามาโชว์เพราะว่ามันมีรหัสเอาเป็นว่าเราได้กุญแจสองดอกนะครับหนึ่งดอกผมเอามาใช้นะเป็นแบบ มีชิปอยู่ข้างในด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าหายปั๊มใหม่ สามพัน บาทนะจ๊ะหนูๆ สามพัน บาทครับผมอย่าทำหายนะเอกสารสำเนาเล่มรถป้ายวงกลมนะครับแล้วก็พรบนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือนี่คู่มือนะครับ บอกเลยว่าคู่มือโคตรดีนะครับหมายถึงว่า ทำเขาทำดีอ่ะเนี่ยเป็นเป็นกระเป๋าหนังนะครับไว้ใส่คู่มืออ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยเป็นหนังทำอย่างดีเลย อืมหอมฉุยขิงขิงก็อันนี้เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับผมเอาออกมาอ่านคือต้องบอกว่า เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยประกับแฮนด์น่ะมันเยอะมากนะครับฟังก์ชันมันเยอะถ้าเทียบกับรถที่เคยขี่มามันเยอะจนต้องแบบอ่านดีกว่าเนี่ยมีคู่มือข้างในเนี่ยเนี่ยแม้ประกับแฮนด์ทุกคนดูดิเยอะขนาดเนี้ยอ่านดีกว่าแล้วก็มันมีฟังก์ชัน ข้างในอีกแบบว่าการต่อ Apple CarPlay การใช้อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งซึ่งผมอยากรู้จักน้องให้มากนะผมก็เลยต้องมาอ่านกันต่อให้มันจะหนาก็เถอะดูดินี่คือภาษาไทยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเหมือนจะเป็นเราจะได้เล่ม คู่มือที่เป็น original original ก็คือภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ผมไม่ไม่อยากแกะอยากรู้สึกให้มันเป็น rare item ไว้อาจจะตรงเนี้ยเห็นไหม Print in Japan น่าจะเป็นคู่มือภาษาญี่ปุ่นแหละผมเดาไว้อย่างนั้นนะอีกหนึ่งอย่างที่เราจะได้ก็คือสมุดรับประกันนะครับสมุด book service ของรถนะครับนี่ประมาณนี้รายละเอียดว่าตรวจเช็คอะไรไปแล้วบ้างก่อนส่งมอบรถให้เรานะครับก็ตามปกติทั่วไปนี่ตารางการ service นะครับมีบันทึกเกี่ยวกับเจ้าของเดิมเจ้าของคนใหม่ในกรณีที่เราส่งต่อรถนะครับให้กับคนอื่นสามารถใช้เล่มต่อกันแล้วก็มาสืบหากันตรงนี้ได้ว่าใครเป็นเจ้าของคนแรกคนที่สอง สุดท้ายวันนี้เรื่องรับรถก็ต้องฝากไว้ประมาณเท่านี้แหละนะแต่แต่อย่าเพิ่งไปไหนผมยังมีตอนขี่กลับนะครับ feeling แรกเลย feeling แรกตอนขี่กลับบ้านนะครับจากศูนย์นะครับ Honda Big Wing พระรามห้านะครับกลับบ้านเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเป็นกำลังใจให้ผมบอมบีบายรูทด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เจ้า Rocket จะไปทำอะไรต่ออย่าลืมติดตามชมกันนะครับบ๊ายบาย